มีสวนสัตว์ด้วย
บึงฉวาก ทางเข้า นี่บึงฉวากคือมาเที่ยวบึงฉวาก พาเด็กๆมาดู ปลากันนะครับ นี่สองคน ไปเลยจะไปดูปลากัน บึงฉวาก สุพรรณบุรีเนาะ เดี๋ยวเราก็เดินทางมาจากปทุมธานีนะครับ เป็นวันหยุด เป็นวันหยุดพาเด็กๆมาดูปลา เร็ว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 เดินเดิน เดินดูปลาเร็ว เดินเดินเดินจับมือ จับมือน้องจับมือน้อง ไปนะครับ ไปดูปลากันครับ ไปดูปลา อืมวิ่งวิ่ง ไมโลจะไปดูปลา เออ อ่า น้ำจืดหลังที่หนึ่ง โอ้ดูปลาดิ อืมตัวอะไรเนี่ย ดูที่มีปลาอะไรบ้าง นี่ปลาอะไรปลาปักกระเป้าเหรอ อืมตัวปลาปักกระเป้า อืม ดูนี่ก่อนมีปลานิโม่ด้วย ปลานิโม่ปลานิโม่ เออปลานิโม่ ปลานิโม่ปลานิโม่สวย นี่นี่ปลาอะไรเนี่ยเดี๋ยวพ่อดูก่อนปลา ปลากระทิงไฟ ปลาชะโอน มีชื่อ อืม โอ้โหตัวใหญ่มาก ปลาตัวใหญ่มากเลย อืม ดีใจเหรอตื่นเต้นเหรอ เห็นปลาตัวใหญ่ นี่เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยเดี๋ยวพ่อดูเดี๋ยวก่อนปลาเทโพเหรอ โอ้ นี่เดินมานี่เดินมานี่ เดินมาดูตัวนี้ใหญ่มากเลย นี่
แม่พ่อจ๋า
จ้า
จะดู
อืม
พ่อ จ๋าโมจะดู
อืม ชอบไหม ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ชั้นที่สอง นี่ไงปลาอะไร ปลาตัวนี้ไม่มีหาง เขาเรียกปลาหมอเลิฟ ปลาหมอเลิฟ
ปลามีหาง
นี่ชื่อมัน
ปลามีหาง
อ่าปลาตัวนี้มีหาง
นี่ปลามีหางยาว
อาเปลี่ยนปลามีหางยาว อืมตัวนี้มันชื่อ ปลาตองลาย จ๋า นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาหางยาว พ่อจ๋า ปลา หางยาวมากพ่อจ๋า
จ๋า
ปลาหางยาวมากเลย
โอเค นี่ปลา ปลาน้ำเงิน นี่ปลาน้ำเงิน นี่ปลาอะไร นี่ตัวอะไรเนี่ย ปลาชื่ออะไร นี่ไปอ่านชื่อมันสิ เรียกปลาเนื้ออ่อน นี่เป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาอะไรเนี่ย นี่ตัวนี้ปลาอะไร
อะไรเลยดูน่ากลัวจัง
ไปดูชื่อ ไปดูชื่อปลาก่อน นี่ปลาอะไร นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่มาก
อืมปลาตัวอ้าปากด้วย
พ่อจ๋า ปลาตัวใหญ่มาก
ใช่ใช่ เอ๊ะอ่านดูชื่อนี้มีชื่อไหม โอ้มีเยอะมากเลย นี่ตัวใหญ่ สวยมากสวยมากรถตัวใหญ่ วันนี้คนมาเที่ยววันหยุดเยอะเลย ปลาม้า ตัวนี้ปลาหัว อะไรเนี่ยปลาหัวเสียม นี่ อู้ตัวนี้ตัวสีอะไร ตัวสีดำ ตัวใหญ่มากเลย สิ ปลากดดำ นี่เหมือนปลาหมอเลย ปลากระสง นี่เขาเรียกปลากระสง ปลาแปด
อันนั้นน่ะปลาดีค่ะ อันนั้นปลาอะไร ปลา
อืม อืม มันนอนมันนอนตัวนี้มันนอน อืม นี่
เหรอ
ใช่ปลา ดูสิมีตัวอะไรบ้าง อืมนี่ปลาตัวเล็ก
มีปลาตัวเล็กเหรอ
ใช่ปลาตัวเล็กตัวนี้เขาเรียกว่าชื่ออะไร ตัวนี้เขาเรียกว่าปลาฉลามหางไหมอินโดนีเซีย นี่เหมือนปลานิลเลยไหมเนี่ย อู้ปลาเยอะมาก นี่เขาเรียกปลาแรด นี่ปลาอะไรเนี่ยนโมรู้ไหมนโมรู้เปล่าว่าปลาอะไร หืม
ถ้าฉีดได้เลย ภาษาที่บ้านฉีดได้เลย
นี่นี่ปลาสตือ อู้ปลาตัวนี้สวยไหม
สวย
สวยมาก ปลาตัวนี้สวยมากเลย
มีก้อนหินด้วย พ่อจ๋า
มีหินด้วย
พ่อมีก้อนหินด้วย
ใช่หินสีอะไร
หินสีส้มกับสีขาว
สีส้มกับสีขาวดูน้องนี่ดูน้องเขาเรียกปลากายเฮ้ยปลาตัวเล็กนี่ปลาตัวอะไร เหมือนปลาซักเกอร์เลย เห็นไหม
เห็น
เห็นไหมดูหน้ามันดิ
เห็น
ตัวใหญ่มากเลย
เห็น
มีสองตัว
มีสองตัวเลยเหรอ
ใช่มีสองตัวเลย นี่เขาเรียกปลาอะไร ปลาอะไรเนี่ยแท้วัวเหรอ ตัวสีขาวด้วย
ตัวกินบันได
ปลาไก่เผือก
พ่อจ๋า พ่อตัวกินบันไดอ่ะ
อืม นี่ตรงนี้เป็นไข่จระเข้ดูไหม นี่ไข่
ก็นี่เจ็บมันจะฟักแล้ว
มันจะฟักแล้วใช่เก่งมากเลยมันจะฟักแล้วนี่ไงจระเข้ตัวเล็ก
ตัวที่ตัวเล็กเดี๋ยวมันจะฟักแล้ว
ใช่
อันนี้ตัวแม่
นี่ ใช่นี่ตัวแม่
อันนี้ตัวลูกอันนี้ตัวแม่
จระเข้ ใช่ใช่
อันนี้ตัวหลับแล้ว
นี่ตู้ปลาใหญ่ตู้ปลาใหญ่ ไปดูตู้ปลาใหญ่นี่ไงตู้ปลาใหญ่ ปลาตัวอะไรเนี่ย
เอาหาก่อน สีน้ำเงิน เดี๋ยวพูดไหม นั่นไงนั่นไงนั่นไงใช่นี่ไงนั่นไง พ่ออันนี้ตัวแค่
ไปดูจระเข้ไหมนี่ไงจระเข้นี่ตัวจระเข้ที่มันตายแล้วมันตายแล้วมันถูกถูกสตาร์ฟแล้ว
ไอ้ตัวแม่มันอันนี้ตัวพ่ออันนี้ตัวพ่อมัน
ใช่ที่ตัวพ่อมันใช่ใช่ใช่นี่ไงจระเข้สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ
จระเข้สวัสดีครับจระเข้เหรอ <laughs> จระเข้เหรอ ครับ
แต่พูดที่มันเป็นผู้ชาย
โอ้ยดูปลาหมึกดูปลาหมึก แล้วเด็กๆดูปลาหมึกนี่ปลาหมึก อืม ไหนมาดูอีก
พี่
อืม
จูจี
นี่นี่ปลาอะไรเนี่ย
เต่า ปลาอันนี้ปลาไม่ใช่
อืม ตู้ปลาใหญ่โอ้นี่ตัวใหญ่จริงๆตัวนี้เป็นทางเข้าอุโมงค์โอ้นี่ทางเข้าอุโมงค์ครับ อืม มีปลาเยอะแยะเลย
พ่อจ๋า
จ๋า
โบไม่ไปพี่
ได้ได้
พ่อจ๋า พ่อโบไม่ไปพี่
อืมดูมันมาดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวอุ้ม มาพาอุ้มไป ว้านี่ไง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
บ๊ายบาย
แล้วมีคนด้วยมีคนอยู่ข้างในเห็นไหม
บ๊ายบาย
มีคนให้อาหารปลาด้วย
บ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบาย
มีคนให้อาหารปลาด้วย
แม่ แป๊ะ พี่ คิว บ๊ายบาย
อืม สวยไหม นี่
ไปไม่เข้า
ใหญ่ ใหญ่มาก
ภาษา
จ๋า
เสือด้วย
มีเสือด้วยเหรอโอ้โห ดูปลาตรงหลอดแก้วนี้ก่อน สูงมาก เป็นปลาทะเล เฮ้ย เดินต่อเดินต่อ เดินต่อแล้วเดินต่อนี่ปลาปลานิโม่ นี่ปลานิโม่ใช่ไหมเนี่ย
สวยเหรอ
นี่ปลานิโม่
สวย
ดูมั้ยสวยไหมนี่ปลาดาว
จ้าชื่อเดี๋ยวบ้านหนูกลัว
อืมปลานิโม่ปลานิโม่
สวย
สวยไหม
สวยมาก
สวยมาก
ใช่
มีปลาดาวด้วยนี่ปลาอะไรเนี่ย นี่ปลาดาวเหรอ
ใช่
นี่ปลาดาวหรือเปล่า
ใช่
นู่นปลาดาว
ปลาสาวสองตัว
ปลาดาว
มีปลามีโบด้วย
มีปลานิโม่ด้วย ปลานิโม่
อย่าเอามือไปจับปลาดาว
อย่ามือไปจับ
ปลาจูมันกัด
เดี๋ยวมันกัดเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมันกัดเหรอ
ใช่
จับปลาดาวไม่ได้ใช่ไหมมันกัด
ใช่
โอเค ไปบอกน้องด้วย
ไปเราเจอปลาดาวมันกัดมาไม่โล
อ๋อเดี๋ยวปลาดาวมันกัดนะไมโล
ไม่รู้มันอยู่ในน้ำนะไม่มีโม
นี่มันต้องดูอย่างนี้ถึงจะสวย
นี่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 
ดูด้านบนไม่สวยต้องดูด้านล่าง ด้านล่างสวยกว่า
นี่ไอดีปลาดาว
นี่ปลาดาวไหนไหนชี้ปลาดาวให้ดูหน่อย
นี่
โอ้ดูปลาดาว
สวยมาก
อืมสวยมากไหนไปดูตัวตัวใหญ่ไหมมีตัวใหญ่ที่ให้ดูไหม
ใช่
อ่าไปดูตัวใหญ่หน่อย ด้านล่างนู่นไงอันนั้นปลาอะไร นั่น นั่นปลาทูหรือเปล่าไปดู
ใช่ไหมเหมือนคิด
เหมือนปลาทูเลยเดินไปดูสิ
ปลาทูตัวใหญ่
ดูไปดูปลาทูป่ะเขาเรียกปลาทูหรือเปล่า ปลาทูน่าไหม นี่เลยนี่ปลาอะไร ห้ามใช้แฟลกนะครับ นี่เหมือนปลาทูเหรอไหนชื่ออะไรปลาอะไร อะไรนะสแกนฉันเหรอ ปลา เราเราให้สแกนดูว่าเป็นปลาอะไรเหรอ เราต้องสแกนดูถึงจะรู้ว่าชื่อปลาอะไร อืมอุโมงค์ใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาเปล่า
พี่โมเห็นไหม
เห็น
เห็นไหมถามน้องนี่น้องเจอเปล่า
น้องเจอเปล่า
นี่เรากำลังเข้ามาในอุโมงค์ ที่โอ้นี่ไงสวยงามมาก ลองดูมีรอยตัวเราทางทะเล
อาจารย์
จะพาถ่ายรูป
หนูกลัว
จะพาถ่ายรูปไง
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวมันเป็นปลาเฉยๆนี่ไง เข้าอุโมงค์นี่เป็นอุโมงค์อุโมงค์ปลาทะเล นู่นบนหัวก็มีปลา เห็นไหม อืมปลาตัวใหญ่มากเลย ปลาทะเล เราต้องลงบันไดเลื่อนระวังด้วย ต้องลง
ระวังตก
ระวังตกมีเต่านู่นนู่นนู่นเต่าเห็นเต่าไหม
ใช่
นู่นไงเต่า
ใช่
มีเต่าด้วย
พี่ไปวัน ชิวฟู
อืมเย็นมากเลย
ชิวฟูชิว
เขาต้องทำให้มันเย็นเดี๋ยวปลา ตาย
ใช่
อากาศให้เหมือนทะเล
ใช่
ใช่มีน้ำเย็น นู่นแล้วก็จะเข้าอุโมงค์ นี่ไง
เราบ้านจะถึงแล้ว
ใช่ใช่ นี่มีอุโมงค์อีกทีหนึ่ง อืม ตรงนี้สวยตรงนี้สวย อืมตรงนี้พี่โมต้องยืนเดี๋ยวพ่อพายืน นี่ เป็นอุโมงค์สวยมากเลยอ่ะยืน
ไปโน่
ยืนได้ยืนได้ยืนได้พ่ออยู่พ่อพาย นู่นนู่นดูปลาดูตัวใหญ่หน่อย ตัวใหญ่มาก อืมเป็นอุโมงค์ มีตั้งหลายอุโมงค์ อืม โอ้ปลาตัวนี้ตัวใหญ่มาก ก้าวขา เอาไหมลูกก้าวขา อู้ก็จะมีปลานีโม่นู่น
มีอีกด้วย
นี่ไง
พ่อจ๋ามีอีกด้วย
อู้มีสวยสวยสวย
พ่อจ๋า
จ้าลูก
มีอีกด้วย
อืม ไปเลยนู่นไมโลไปแล้วพี่โมเดินเดินแล้วก็หยุดโอเคหยุดดูปลาได้เลย อืม บันไดค่อยๆค่อยๆเลื่อนบันได บันไดเหมือนในห้างแต่แต่นี่จะค่อยๆไป อืม ดูปลาตัวเล็กๆบนหัวพี่โมเห็นปลาบนหัวไหม
เห็น
เห็นไหมเห็นไหม ปลาบนหัวไหมดูดูดูบนหัวเรา บน
ป้า
บนหัวเรามีปลาด้วยเห็นไหม นู่น
ไปที่
ใช่ใช่
สวย
สวยไหม
สวย พ่อชอบ
อืม
พ่อจ๋าพ่อชอบ
จะจะอืมชอบไหม
ชอบ พ่อว่าไม่มีตังค์
อืม
พ่อจ๋า
จะ
โมไม่มีตังค์
ไม่เอาตังมาเหรอ ดูไมโลดิดูไมโล เดินไปหาน้อง
ไปเยอะ
เดินไหม
แล้วจะมัน
อืม แต่พ่อพาเดินอ่ะเดินตามน้อง เดิน อืม เอาขา เก่งมาก ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ปลาฉลามมาดู ไมโลเดินไปแล้ว พี่โมเดินไปเลยไปดูปลา Baby Shark ดิ เห็นไหม ไหนฉลาม โหนู่นไงบนหัวเรานู่นไงลูก ตัวใหญ่ นี่ไงฉลามตัวใหญ่ นี่ ฉลาม ซูมก่อน โอ้ตัวใหญ่มากเลย ฉลามฉลาม อืม ฉลามขาว ฉลามฉลามดูขยับตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาเร็วมาเร็วเร็ว ว้ายชนกัน
เราเป็นพี่ตามนะ
อืม เดินเหนื่อยแล้วก็มีศูนย์อาหารอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะ มียำ มียำมีราดหน้า นี่ มีข้าวผัด นี่ เด็กๆเดินเหนื่อยแล้ว ต้องพัก กินข้าวก่อน